สบายดีพี่น้องนี่ก็หน่อไม้นางอ้นมาปั่นไห้เด้อเพิ่นเอามาแต่น้ำนางมน มาแบ่งให้แม่
คุบคุบคุบ
ก็ เอาไว้กินแล้วก็สิปอกแกงแน่แล้วก็สิต้มแน่ เพิ่นแม่เบิ่งแน่หันนางไข่ดาวหยอกกับ เบาเบิ่นเพิ่นเพิ่น
<laughs> สบายดีเด้อ
<laughs> นี่ดื้อมันจะหักเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งก็หาอุ้ยด้วยอยู่อืม เห็นผู้ใดมากกะแลนใส่เห็นนางอ้นมากก็ดีใจดีใจแท้ดีใจว่า
ดีใจขนาดนั้นกินยังไง
อืมดีใจแล้วบางทีนี่นางอ้นฮักกะเมื่อบางหนึ่งนี่ มาเอาน้ำใหม่ให้แม่แล้วก็ได้ขนมแน่ นางมนต์เพิ่นซื้อให้แม่นี่ ขนมปลาหมึก สามอัน เพิ่นเอาไปกินอันหนึ่ง แล้วก็กล้วยขนมกล้วยอันนี้ ของแม่มักเด้แม่มอนมักกินขนมแบบนี้เด้อขนมปลาหมึกนี่แม่มอนมักกิน แซ่บพี่น้องเพิ่นก็เลยซื้อมาผากแม่ ไม่พี่น้อง ไม่ไร ไม่ไรทั้งหมดอาหารอ่อนอ่อนเด้อแซ่บแท้ๆได้ มันสิต้มไว้ ต้มไว้บ่ข้าวแกงดอกเพราะว่าคันเฮาบ่ต้มมันสิเป็นน้ำไหม้แห้มคืน ต้มไว้ก่อนมื้ออื่นเฮาจังสิแกง ก็ต้มไปกินแน่ แจ่วกะปิ อ่อนแต่น้ำไม้ไหลแหละมุกดาหารนะ หลายแถวภูนะแถวตีนภูตีนเขานะ
ฮะ อืม นี่นะว่าบัตรเหรอ หืม ได้ จักเอาแล้วถูกมัน
นางไข่ดาวนางไข่ดาว
ตาพัน
นางไข่ดาวเอ้ยนางไข่ดาวเอ้ย
หืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ได้
มาเด้อไข่ดาวมาเด้อมาเด้อลูกเด้อมาเด้อ
นี่มันคุยบ่ มือนะ
แกงหน่อไม้ไล่ แซ่บพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ หน่อไม้ไล่หน่อไม้โจดแซ่บนะ หน่อไม้โจดนั่น หน่อไม้โจดก็หอมเลยหน่อไม้โจด เออหน่อไม้เพชรเนาะ เป็นแม่วันเออหน่อไม้โจด แต่อยู่เนื้อนั่น มันก็สิหน่อสำคัญกับหน่อไม้ไล่นี่แหละ หน่อไม้โจดทางก็ได้
มันก็จะ ไปไหนมือ ไม่ไล่เนาะ
แกงหน่อต่ำมัน หน่อยาวเอาต้ม
ยังยังหมุกอยู่เนาะทำไมนี่กันคือว่ามันหล่าเลยนะ คือว่าอะไรทางนั้นผล
โอ้ยทางนั้นฝนตกอยู่เรื่อย
อยาก อยากล่าล้างไม่ผล
มันบ่ได้หลาเด้ทางนั้นน่ะ มันออกตลอดหน่อไม้ทางนั้นน่ะ
ทางเฮาระเบิดงานหมดแล้วนะ
ทางนี้มีแต่แนงทางนี้ นี่ต้ม
บ่แล้วคนทาง ทางหมุกกับสิเบิดยามกันนะ มันจะใกล้กับลาว
กินค่อยแรงค่อยพ้นได้แต่มนเบาอยู่พุ่นนะหน่อไม้นะ ยามแรงกับบ่อึดหน่อไม้นะพอได้กินแต่มนเบา มันแถวห่วยเด้นี่ห่วย
เนาะ
มันซุ่ม ห่วยตีนเขา
คือสิคนสู่บ่สู่หาบ่ได้
บ่ทางนั้นเขาบ่ค่อยหากิน
มีแต่ซื้อบ่
อืม ไปซื้อเขาบ่ค่อยหากินทางนั้นนะ เขาบ่เข้าป่า ไปซื้อกิน มันก็คือบ้านบ้านเฮาเขาแต่ป่าหาหน่อไม้ตื่นมา หาก็บ่ได้กินเนาะพี่น้อง แล้วก็เข้าป่าหาหน่อไม้หาเห็ดตื่นมาพุดกิโล นี่ยังบ้านนาธาตุรักษาหก ต้มอ๋อ หน่อเหี่ยมต้ม หน่อยาวหน่อสันแกง
พี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องครับเป็นอย่างมาตอนนี้ เป็น บ้างว่าอันนั้นนึง
จนห่อนใส่กระสอบมา
โยตากแดดของ
อืม จนห่อนถูก เป็นอายถวดๆหน่อไม้เนี่ย ห่อนห่อน ใส่กระสอบมา แกงแกงเอาจังหน่อยบ่แกงหลาย หลายปวดแซ่บแกงพอดีกินหมดนะพอดี แกงพอดีเต็มถ้วยใหญ่ๆตักเธอเดียวหล่นนะพี่น้อง นี่แซ่บสนะเนาะหุงข้าวเจ้ากินกับ โอ้ยตื่นเด้ แล้วว่าแม่นอีหยัง เสียงหัวเสียงผลึก
ฮะ
ก็เห็ดอีหยังเสียงหัวค่ะ
ทะลุในโทรศัพท์
ตลก ต้องได้
มีช่องนั้นเขาลงเจ้าลงติ๊กต็อก
เออลงติ๊กต็อก
ได้ยังแม่มา
ไปได้ไปซ้ำก็ได้แต่น้ำไม้นี่แหละนี่แม่สิบอก
เออแซ่บได้นี่ แซ่บได้นี่
ขนม น้องมนต์ซื้อให้แม่ขนมปลาหมึก ต้มไม้ต้มทั้งเปลือกมันทั้งหอม ไปใช่ละ เฮ็ด
มาอุตลุกเลย
เฮ็ดติ๊กต็อกก็เฮ็ดตลกก็ ก็มักเบิ่งได้อล่ะ ติ๊กต็อกนะ ผู้เฮ็ดคือก็คือ <laughs> แสดงคือคือ มันบ่เป็นลิ้นบ่เป็นลิ้นติ๊กต็อกลิ้นบ่เป็น เฮาบ่เก่งทางโทรศัพท์ จักในเฮ็ดแต่ว่ามักเบิ่งอยู่ เบิ่งก็หัว ก็มักเบิ่งอัน นิทาน นิทานสั่นนะ <laughs> นิทานก้อมนิทานสั่นนะแม่มอนมักเบิ่งได้ ม่วน ปอกไม้นี่ก็บ่ยากดอกสำบาย ปอกง่าย มีดเขาปอกง่าย
เห็น
อืม โอ้ยอีฉันแกเนาะมึงนี่เนาะเพื่อนมาแล้วมาตีนมึงหัน โอ้ยพ่อแม่ มันกัดเขานี่ กัดเบิดไอ้
สบายดีพี่น้อง
มันมันหูว่าเขาสิไปทางไหนนี่ โอ้
หยอกหยอก
ยเนาะมึงนี่เนาะ
หยอกหยอก
อืม
หยอก
นั่นของแม่หันของมันของมัน กูจะหนีป้ามึงแล้วไปก่อน
หน่อยในเดือนสิบเอ็ดสิบสองในแกงหน่อไม้ไล่แห้งแซ่บ เฮาเหลือกินยามมื้อแลงเฮาอุ่นกินยามมื้อเช้านะแห้งแซ่บเนาะพี่น้องอุ่นแกงหน่อไม้กินยามมื้อเช้านะ แซ่บได้
แม่นใช่บ่
โอ้ อุ่นแกงหน่อไม้กินยามมื้อเช้านะมันละแซ่บแท้
เขาไม่เข้าไม่เข้าใช้คือมึงมอบ่แม่
ไปใส่อีกบ่
บ่แม่ บ่
จักแล้วข่อยบ่ฮู้ ไปเช้าซ้ายไปห้องหมอเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม แล้วก็ใส่น้ำเกลือแล้ว
ไป ไปเว้า
เอาก็ขอไปเฮือนไปเห็นเห็นแต่เล็กน้อยเขา
เขาเว้าบ่
อืมอยู่หมอผม
ห้องหมอกลุ่มบ่ หมอกลุ่มหรือห้องหมอเมือง โอ้ยผู้เฒ่าแล้วแล้วก็โซ่แต่โดนแล้วได้ไม่เฒ่าไซโซ่แล้วได้พี่น้องเอ้ย โซ่หลายเดือนแล้วเราบ่ได้ไปไสเลย นั่งก็หมอ ไปไสบ่ได้ย่างบ่ได้แล้วเฒ่าแล้วเนาะเจ็ดแปดสิบไป เป็นไปแล้วคน พยาธิเข้าโต โรคมันมีกับผู้คนพยาธิพะเยาน่ะมีกับผู้คนมันมีไผปลอดไม่มีไผเลี้ยงดอก เรื่องพยาธิพะเยาน่ะมันขึ้นกับผู้คนเลยแหละ จะคิดว่าตัวเองสิบ่มีโรคเด้อ อายุซ้ำหนึ่งก็แนวหนึ่งอายุซ้ำหนึ่งก็เป็นแนวหนึ่งคนเฮาน่ะ
โอ้ติดอยู่ใกล้
เออผู้ใดไปติดผู้ใดมันติดตัวจะได้หนีได้ ไปสิได้อีกบาทนี่
ไปค่ะ
เบิ่งให้แม่แน่เบิ้ล
ๆโดนยัง กล้องเนาะ
เออ
สิบเอ็ด
เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะแม่มอนก็ขอลาไปก่อนเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ให้ส่งแม่มอนเข้าใจสู่เด้อพี่น้องเด้อบาย